เราชื่อจางผิง โอเคแล้วนะครับ
สินขอบพระคุณค่ะ
นันสุภกิจไหมละเอียด ท่านผู้พิพากษาวนศาลจังหวัดพังงานะครับ รวมทั้งนายอำเภอตะกั่วทุ่ง ซึ่งปฏิบัติสืบทอด มาอย่างยาวนานนะครับ จากประชาชนเชื้อสายจีน การแสดงวัฒนธรรมจีนจากสถาบันขงจื๊อ การแสดงความสามารถจากเด็กเยาวชน
ดีงาม ลดละเลิกอบายมุข กินผักเพื่อสุขภาพ สร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติอื่นๆบนเวทีอีกมากมายครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ท่านนิรชา
ลดละเลิกอบายมุข มีสุขภาพร่างกายที่ดี อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในชุมชน การจัดงานครั้งนี้
ลั่นกลองจีนค่ะ รัวเลยค่ะ รัว
เปิด
อยู่นะคะ และนอกจากชุดการแสดงแฟชั่นโชว์แล้วนะคะ นำน้องๆหนูๆที่เป็นเยาวชนของจังหวัดพังงาบ้านเรานะคะ มาเดินแบบนะคะ ชุดกี่เพ้า ขออนุญาตแนะนำนักแสดงนะคะ คุณจะลงก่อนนะคะ
ไม่ข้าว เอาไหม
เหนียว
คุณ
แฟชั่นโชว์ชุดปาเทกี่เพ้าจากมาดามอูสตรงถนนน้องมาดีจังหวัดพังงาครับ
เรามาดูกันหน่อยตรงนี้ วันนี้ ท่านประธาน
มาเลยครับมาเลยครับ